กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจดวงกสิมาอัปเดตเนาะในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะเพิ่นกะได้โพสต์ซึ้งๆไว้แบบนี้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าถ้าบ่มีสองคนนี้บ่รู้ว่าชีวิตสิเป็นแบบใดว่าซั่นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวเพิ่นกะได้โพสต์ซึ้งๆโพสต์นี้ถึงไผบ่ได้นอกจากน้องนาริตะและก็น้องโตเกียวพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในส่วนของโพสต์จากทางแม่แพรวเนาะเดี๋ยวเจดวงสิบอกสู่ฟังพี่น้องเพิ่นก็โพสต์ว่า สวัสดีปีใหม่นะลูกสุดที่รักของแม่ แม่ก้าวผ่านทุกอย่างมาถึงปีนี้ เพราะหนูทั้งสองคนเลยนะว่าซั่นว่าพี่น้อง หากไม่มีลูกสองคนไม่รู้ว่าชีวิตแม่มันจะเป็นแบบไหนว่าซั่นว่า ความอดทนสติทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะคำว่าแม่ หนูคือยาวิเศษเพิ่นว่าแบบนี้ หนูรู้ไหมทุกอย่างที่แม่สู้ อยู่ทุกวันนี้ก็เพราะหนู สุขบ้างทุกข์บ้าง แต่กำลังใจมันอยู่ตรงนี้ แม่คนนี้อาจจะไม่ใช่คนดีที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่แม่จะดูแลหนูให้ดีที่สุด ชีวิตความเป็นอยู่ของหนูต้องดีที่สุด เท่าที่แม่คนนี้จะทำให้หนูได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง ขอให้ลูกๆของแม่สุขภาพแข็งแรงมีความสุขในทุกๆวัน เป็นคนดีเติบโตอย่างมีคุณภาพ เพิ่นก็บอกรักอ่าน้องนาริตะเนาะแม่รักนาริตะโตเกียวที่สุดในหัวใจว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางคุณแม่แพรวพราวโพสต์ไว้แบบนี้ถึงน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเนาะ หลังจากนั้นทาง เอฟ ซี เพิ่นก็อ่าหลังจากที่อ่านแล้วเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยน้ำตาไหลนำเด้ว่าซั่นว่าบ่รู้ว่าทางแพรวพราวสิผ่านหยังมาแหน่แต่ก็ยังมีน้องทั้งสองคนอยู่เป็นกำลังใจให้แม่เสมอมาว่าซั่นพี่น้อง ทาง เอฟ ซี ของทางคุณแม่แพรวพราวเนาะเพิ่นก็เข้ามาส่งกำลังใจให้รัวๆพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งให้กับทางสามเต้าว่าซั่นว่าก็สิมีในส่วนของน้องสั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะพี่น้องเพิ่นก็ส่งสติกเกอร์รูปหัวใจนั่นล่ะให้กับทางแม่แพรวแล้วสิมีในส่วนของก่อนหน้านี้น้องสั้นก็ได้โพสต์ไว้แบบนี้พี่น้องก็บอกว่า ปีใหม่ที่เริ่มเดินหน้ากับสิ่งดีๆ และฝ่าฟันสุข แล้วก็ทุกข์ไปครับว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนของกำลังใจบ่ว่าสิเป็นจากทางพระเอกเนาะแล้วก็ทาง เอฟ ซี ของทางคุณแม่แพรวพราวเด้อล่ะพี่น้องทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าอ่านข้อความแล้วน้ำตาไหลนำว่าซั่นว่าต่อจากนี้ไปก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องบ่ดีก็ปล่อยผ่านไปกับปีเก่าซะเด้อว่าซั่นว่าพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นในส่วนของอ่าทางโพสต์จากทางคุณแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะเจดวงก็ได้เอามาฝากในส่วนของ FC คุณแม่แพรวพราวเนาะ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้ไว้เด้อ ถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงเสียวมาฝากใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้เด้อ สวัสดีจ้า